Chatpang สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการสร้าง Flex Message ในระบบ chatbot LINE OA ของ Chatpang กันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้พี่ๆเลือกไปที่การสร้าง chatbot เมนูที่ 2 ตรงนี้ก่อนเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้พี่ๆเลือกเพิ่มกล่องข้อความขึ้นมาค่ะ จะอยู่ที่ไอคอนนี้นะคะเมื่อเราเพิ่มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้พี่ๆเลือกไปที่ Flex Message ค่ะ ตัว Flex Message ของทางระบบ Chatpang นะคะ เขาก็จะมี template สำเร็จรูปแบบนี้ขึ้นมาให้เลยนะคะ จะมีให้ใส่รูปภาพนะคะ
สามารถอัปโหลดรูปได้ไม่เกิน 5 MB นะคะ
ใส่หัวข้อนะคะ ใส่รายละเอียดแล้วก็สามารถเพิ่มปุ่มได้ค่ะ ตรงนี้พี่ๆสามารถใส่รูปภาพหัวข้อแล้วก็รายละเอียดลงไปก่อนได้เลยนะคะ เมื่อเราใส่ข้อมูลตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูในส่วนของการเพิ่มปุ่มกันค่ะ ตัวประเภทปุ่มของ Flex Message นะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ประเภทด้วยกันนะคะคลิกที่เพิ่มปุ่มตรงนี้ได้เลย และคลิกที่เลือกประเภทปุ่มค่ะพอเราคลิกเลือกประเภทปุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีประเภทปุ่ม Flex Message ขึ้นมาทั้งหมด 2 ประเภทนะคะ จะมีประเภทข้อความนะคะ ในที่นี้ก็คือเวลาที่ลูกค้ากดปุ่มนี้เข้ามานะคะ จะเป็นการตอบกลับแบบข้อความไปหาลูกค้านะคะ พี่ๆก็สามารถตั้งชื่อปุ่มได้เลยนะคะ เมื่อเราตั้งชื่อปุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้พี่ๆกดพื้นที่ว่างตรงไหนก็ได้นะคะ หรือว่าจะกดกากบาทปิดตรงนี้ก็ได้ ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะ มาดูกันในปุ่มที่ 2 ค่ะ ถ้าพี่ๆจะเพิ่มปุ่มขึ้นมาอีกนะคะ ก็สามารถคลิกที่เพิ่มปุ่มได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกประเภทปุ่มค่ะ ประเภทปุ่มที่ 2 ของปุ่ม Flex Message นะคะ ก็คือประเภทลิงก์ค่ะ ปุ่มตรงนี้นะคะ เมื่อลูกค้าคลิกปุ่มนี้เข้ามา จะเป็นการพาลูกค้าไปยังหน้าเว็บไซต์ของเรานะคะ ที่เราได้ใส่ลิงก์เอาไว้ในระบบ Chatpang เลยนะคะ ตัวปุ่ม Flex Message ประเภทลิงก์นะคะ เขาก็จะมีช่องให้กรอกทั้งหมด 2 ช่องด้วยกันนะคะ ช่องแรกจะเป็นช่องสำหรับใส่ชื่อปุ่มของเรานะคะ ตรงนี้พี่ๆก็สามารถใส่ลงไปได้เลย ส่วนช่องที่ 2 นะคะ จะเป็นช่องสำหรับใส่ตัวลิงก์ของเรานะคะ อาจจะเป็นลิงก์โพสต์ลิงก์ LINE ลิงก์เพจลิงก์ LINE OA หรืออาจจะเป็นลิงก์หน้าเว็บไซต์ก็ได้นะคะ ตรงนี้พี่ๆก็สามารถเลือกใส่ได้เลยค่ะ เมื่อเราใส่ชื่อปุ่มและใส่ลิงก์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดกากบาทปิดหรือว่ากดพื้นที่ว่างๆได้เลยนะคะ ปุ่มของ Flex Message นะคะ สามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง 5 ปุ่มเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดพี่ๆนะคะ ไม่ต้องการปุ่มไหนก็สามารถกดรูปถังขยะด้านหลังตรงนี้เพื่อลบออกได้เลยค่ะ และตัว Flex Message ของเรานะคะ สามารถเพิ่ม Flex ได้สูงสุดถึง 12 Flex Message เลยนะคะ คลิกที่ปุ่มบวกตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มข้อมูล Flex Message ของเราค่ะ ถ้าเกิดว่า Flex Message ไหนไม่ใช้นะคะ ก็สามารถคลิกที่รูปถังขยะตรงนี้เพื่อลบออกได้เลยนะคะแล้วก็เลือก Flex ที่ต้องการจะลบแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการสร้าง Flex Message นะคะ ตัวปุ่มตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดพี่ๆอยากจะใส่ข้อความตอบกลับของปุ่มนี้นะคะ พี่ๆก็เพิ่มกล่องข้อความขึ้นมาอีกหนึ่งกล่องแบบนี้ แล้วก็ใส่ข้อมูลที่เราต้องการจะตอบกับปุ่มนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราคลิกลากจากปุ่มตรงนี้นะคะ ลากมาหาปุ่มข้อความตรงนี้ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้า คลิกที่ปุ่มประเภทข้อความของเรานะคะ ที่เราได้ใส่ลงไปเนี่ยก็จะมีข้อความตอบกลับเป็นข้อความนี้นะคะ ส่งไปหาลูกค้าค่ะ เมื่อเราเซตระบบหรือว่าใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้พี่ๆกดบันทึกที่ปุ่มนี้ก่อนนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะสำหรับการสร้าง Flex Message นะคะ ในระบบ Chatpang ยังไงก็ขอให้พี่ๆได้ยอดขายปังๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ